หม่อมแม่อยากกินหมูกรอบ เอ้า มันจะไปยากอะไรล่ะคะคุณ หยิบโทรศัพท์กดสั่งเลย และหมูกรอบก็ต้องร้านนี้กรอบเงินล้าน
หมู
เจ้าดังในโซเชียล มี สาม ขนาดให้เลือก ขนาดเล็ก สองร้อย กรัม ทาน หนึ่ง คนกำลังดี ขนาดกลาง ห้าร้อย กรัม สาม คนเอาอยู่ และขนาดใหญ่จัมโบ้ หนึ่งพัน กรัม ทานได้ทั้งครอบครัว ทอดง่ายๆในหม้อไร้น้ำมัน แป๊บเดียวก็ได้ทานหมูกรอบแสนอร่อยสมใจหม่อมแม่แล้ว ต้องบอกว่าคุณภาพระดับพรีเมียม และรสชาติระดับเศรษฐีกันไปเลย หมูกรอบเงินล้านเขาคัดเกรดหมูคุณภาพ ใช้หมูมันน้อย ทำสดใหม่ใส่ใจทุกกระบวนการการผลิต รสชาติเค็มกำลังดี สามารถไปทำอาหารได้อีกหลายเมนูเลย จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย เนื้อสัมผัสแบบว่าฉ่ำจุยซี่ ออกมาจากหม้อทอดคือกลิ่นฟุ้งหอมไปทั้งซอย ใครไม่มีหม้อทอดก็ทอดในกระทะได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน ชอบตรงที่หมูกรอบของเขาซีลสุญญากาศมา พร้อมพริกน้ำส้มและซอสดำหวาน และถ้ายังไม่ทานก็แช่ช่องฟรีซได้นานหนึ่งเดือน หรือว่าแช่ช่องแข็งไปเลยได้นานสองเดือน สินค้าระบุวันหมดอายุไว้ทุกชิ้น บ้านไหนอยากกินหมูกรอบก็ต้องหมูกรอบเงินล้าน กดสั่งออนไลน์พร้อมส่งทันที สะดวกอร่อยแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว